สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอัดคลิปนำเสนอคุณครูกิตติศักดิ์อินชัยในรายวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ค่ะดิฉันชื่อนางสาว Anuchsara ปานีวงศ์ค่ะ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสี่แผนการเรียนวิทย์คณิตค่ะ เลขประจำตัวนะคะสองศูนย์สี่หกห้า โรงเรียนเริงนกทาค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนนะคะ ค่ะสำหรับนิสัยส่วนตัวนะคะ ก็เป็นคนอาจจะเป็นคนขี้โมโหง่ายหงุดหงิดง่าย แล้วก็ คือบาง บางคำพูดนะคะ ถ้าแบบว่ามีมีคนมาพูดแบบว่าสะกิดสะกิดคือเหมือนกระตุ้นประสาทอะไรบางอย่างของเราค่ะ คือมันจะแบบโมโหแบบโมโหไม่หยุดเลยค่ะ คือ แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเออถ้าจะระงับอารมณ์หรือสติอารมณ์ตัวเองได้นะคะ ต้องอยู่คนเดียวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือชอบอยู่คนเดียวค่ะ เหมือนจะโลกส่วนตัวสูงด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็ดิฉันนะคะก็มีน้องสาวอยู่หนึ่งคน ชื่อเด็กหญิงวรัญญาปานีวงศ์ค่ะ ค่ะสำหรับปัจจุบันนะคะ ดิฉันก็อาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่หนึ่ง บ้านสามัคคี ตำบลสามัคคี อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับอนาคตนะคะ ก็ไม่ไม่รู้นะคะ แต่ไม่ชอบเป็นข้าราชการค่ะ แต่คือชอบอะไรที่มันสูงๆค่ะ แต่ แต่ตัวเองไม่สูงค่ะ ตัวเองเตี้ยค่ะ อย่างเช่นแอร์โฮสเตส แล้วก็พวกอะไรที่เกี่ยวกับภาษาค่ะ คือชอบภาษาค่ะ ก็เหมือนกับวิชาที่ชอบอะค่ะ ก็คือชอบภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าคือไม่เก่งค่ะ แต่ว่าชอบอะค่ะ ไม่ถนัดด้วยค่ะ แต่ว่ามันเป็นความชอบอะค่ะ ค่ะสำหรับวิชาที่ไม่ค่อยถนัดนะคะ ก็ คือคณิตค่ะ แต่ว่าก็เรียนแผนวิทย์คณิตอะค่ะ ค่ะ แต่ก็พอไปได้นะคะ แต่ก็คือไม่ชอบอะค่ะ มันไม่ ค่ะสำหรับมหาวิทยาลัยที่อยากจะเข้านะคะ ก็ ก็มาธรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ ม.รังสิตค่ะ ค่ะ แล้วก็ สำหรับคณะที่อยากเข้านะคะ คือไม่รู้ค่ะ คือแบบว่ามันตรงกันข้ามกันหมดนะคะ คือพวกอยากอยากเข้าพวกนิเทศอะค่ะ คือไม่รู้สับสนในสมองมากเลยค่ะ คือชอบภาษานะคะ แต่ก็อยากเข้านิเทศ คือไม่ไม่รู้อะค่ะ คือแบบยังไงก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับอาหารที่ชอบนะคะ ก็จะเป็นพวกส้มตำ คือชอบอะไรที่มันเผ็ดๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ส่วนขนมหรือผลไม้ที่ชอบนะคะ ผลไม้ที่ชอบก็ชอบส้มองุ่นนะคะ ขนมขนมขนมหวานก็จะเป็นพวก อ่าไอศครีม เค้ก เค้กรสสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็ ชาเขียวปั่นค่ะ ค่ะสำหรับสีที่ชอบนะคะ ก็ชอบสีสีฟ้า สีเขียว สีชมพู คือสีอะไรที่มันสดใสสดใสค่ะ ค่ะ แล้วก็ อีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาว่างก็ชอบ ชอบเล่นเกมค่ะ เล่นเกมฟังเพลงดูทีวีค่ะ แล้วก็ส่วนความสามารถพิเศษนะคะ ถ้าเป็นด้านกีฬาก็จะเป็นวอลเลย์บอล แบดมินตัน แล้วก็ตะกร้อค่ะ แล้วก็ ร้องเพลงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ